บายดีสวัสดีพี่น้องวันนี้เขาก็อยู่เทียงไห่เทียงนาเนาะพี่น้อง ก็โอ้ฝนตกลินซองมือเลยพี่น้องนี่แหละทั้งลมทั้งฝนเนี่ยนี่แหละพี่น้องสีแห้งบ่พอบ่พอแห้งเนาะโอ้ยเห็นจักเถื่อได้เลยฝนตกลินเดือนสี่เนาะพี่น้องหรือว่าเดือนเมษาแหละเนาะปกติจะเป็นเดือนเก้าเดือนสิบพี่น้องหลังจากที่เราหาเห็ดมาแล้วก็สิเอาเห็ดไปล้างแล้วก็สิทำเมนูแกงเห็ดกินเที่ยงเนาะมื้อนี้เนาะ บรรยากาศเที่ยงนาก็ ฝนตกลินย้อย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 อยู่ ลมก็เย็นเย็น กลายว่าเย็นจนหนาวไปเลย ฉี่ เอาเห็ดไปล่างแต่บ่ฮู้ว่า <laughs> สิล่างได้สิแล้วเราเห็ดมันก็บานไปเลยเห็ดละโงกบานบ่ค่อยเป็นตะเรื่องไปเลยพี่น้องเอ้ย ล่างแล้วมันอยากไปเปื่อยเนาะแกงเห็ดอีกแล้วพี่น้องมัน ผู้ใดเห็ดอยู่ในถังพุ่นเนาะ หนาวมาหน้ากับน้องแพรว มาก็มาอยู่ในเทียงเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อพ่อกับแม่เพิ่น นอนนาเนาะ ยังเป็ดยังไก่ เป็นงัว ต้นนั้น ที่เหลือเพิ่นบ่ย่านพ้นเพิ่นก็บ่มาลบเนาะ ส่วนเฮาก็ได้เนาะพี่น้องเขียว เขียวคักปันยังฝนตก พริกข่อยก็เก็บไปมันก็สะพอนก็เริ่มแดงเลย แต่ส่วนใหญ่มันอยากเปื่อยฮะ เขือ โอ้ เขือกระลายอยู่ได้หมากมันโตนเล่นเต้น เด้มะเขือ ฝนตกใส่บริย่างฮดพี่น้องฝนตกใส่แล้วก็ได้ ผักคาทองทางนางตู้ เปิดน้ำใส่เห็ดไว้หันเนาะ จะหน่อยจะสิมาล่าง พวกมะเขือพวงไหนบ้ามันไว้เว้า บรรยากาศก็ดีจ้ะดอกฝนตกนี่ ไม่แต่ก็มะเขือพวง ผักเสียนก็มี ฝนตกจนจน สองมือเลยลมลม จักพายุอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ลมกระเดียกกระดออะไร โพดโพลมเลย มักเล่นกระบืดแดงอยู่นะ เล่นน้อย คอยได้กิน หญ้าเอาก็งามงาม ยังไม่ได้ตัดให้งัวได้นี่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้หญ้าเพิ่นพอได้กินอยู่เนาะ ถ้ามันใหญ่ๆกว่านี้อยากสิตัดที่จริงมันพอตัดเลยแหละมันงามเลยเนาะ หญ้าอิสราเอลวาน งามคักอะไร ว่างพ่อคนไทยน้อยบางนี่มันลดงาม ตะกอใหญ่ๆ โอ้โหลม สังเกตลมพี่น้องหนาวหนาว บ๊ายบายจะข่อยย่างเมื่อแล้วกันน้องแพรว บางเถื่อก็ให้บอลาวขนมาจากเวียกขนมาหามเอาเนาะ บรรยากาศ ทั้งนี้ ทั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องส่วนใหญ่มันจะบุเกิดลายเนาะ มันมีซองกล่องที่งอกมันแตกตั้งแต่เขาสั่งมาแล้วก็อีกกล่องหนึ่งงอกก็แตกแล้วก็บ่เกิดเลยพี่น้องที่จริงปลูกลายก็หนีดอกบางนี่บ่ได้ไทยเนาะก็เลยบ่งามปานใด บ่งามก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะ เด้ ได้สวนเขาก็ ส่วนใหญ่จะต้นมะกล้วยหลายเนาะแต่ยังบ่ทันได้แตกกอดอกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเทียงไห่เทียงนามือฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นเดือนเมษา เกิดมาเขาก็เคยเห็นเธอนี่แหละพี่น้องเอ้ยปกติก็บ่บ่เคยเห็นจักเถื่อดอกปกติก็ได้ มันปลูกใหม่ ป๊าด แตกขึ้นคักใช้ได้นี่ ตัดตัดแล้วก็แห้งแตกเลย เขียว อ่อนหวานกรอบคักใช้ได้ ไปหาล่างเห็ดก่อน แกงเห็ด พอผมไปใส่เบ็ดปลา อยู่หนองพระจักสิได้จากโตเลยเด้อ คือ มีตัดคือไก่มันก็ตัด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  โอ้ ปล่อยงัวเขามาฟาดเลยโอ้บดเขาเป็นยังได้นี่ ลิ้นลิ้นอยู่สิแห้งลิ้นก็บ่แห้งนะ ลิ้นแล้วก็ล้มแล้วก็หนาวแล้วบัดนี้ หญ้าแถวนี้เขียว พญางัวบ่ได้เข้ามาเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้หดสวนตะเฮงแล้วเด้ ตั้งแต่ฝนตกฝนตกมานี่ก็บ่ได้หด มักเล่น มักเล่นน้อย กินบ่ไหว น้ำท่วมหากมันมันตาย เที่ยงไห่เที่ยงหน้าก็บ่มีหยังพี่น้องซ้ำนี่แหละเนาะ หักผักนางตู่ก็ ไปสิแกงเห็ด หอม เด็ดเนาะ แซ่บ บ่ได้หลายดอกแต่ก็พอแกงอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าไผสิกินนำเนาะส่วนใหญ่แม่กับพ่อเพิ่นบ่ค่อยมักปานใดดอก เสริมหรือผักชะนัน เอ้ยหนาวเด้ หนาวหนาวหนาว ผักหอมป้อมกะ แก่คาเครือเลย มะเขือคืนก็มี โอ้มีแชมปี้เลย ส่วนใหญ่จะเห็ดกินอยู่เที่ยงนั้นเนาะ ได้เห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดเขาก็ได้ มีแต่ดอกบานบานมันบานหมดเลย ล่างเห็ดก่อนมัน แต่ก็พอได้แกงอยู่ดอกบานก็ได้เนาะ อันนี้ก็ล่างแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็พอดีเต็มหม้อเนาะ มีแต่ดอกบานนั่นแหละพี่น้องเล็กหน่อยมันก็โยบเนาะเขาก็สิมาทำการ ไปต้มแล้วก็แกงกันเลยเนาะกินข้าวเที่ยงมื้อฝนตกลินอยู่เที่ยงนาโอ้ยเข้าบรรยากาศขนาดเลยพี่น้องสดน้ำแกงเห็ดฮ้อนๆเนาะ อากาศหนาวๆ ตอนนี้เขาก็สิทำการแกงเห็ดนะพี่น้องเขาก็สิต้มก่อนเนาะต้มมันโยบแล้วจะสิเอาเครื่องมาปรุงเนาะ ดังไผ่ตะล่าง นาว ดอกกระเจียวสามดอกเจ้าหน่อยจะสิไปหา นาวโอลี มุมก็ยังพิงไผ่ บักโดโดบ่พิงไผ่แล้วบักโดโด มุมพิงไผ่ ตกลิ้นเป็นเดือนเก้าเดือนสิบ ขึ้นนกกระทาเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่น้องกินเจ้าเด้อ ผักติ้ว ต้นมาเป็นก้อนเป็นก้อน ลมก็ได้วุดวุด เต็มหม้อเลย เบิ่งหน้าบักมุมพี่น้อง นี่ รับปุ๋ยเลยเนาะมุม โยมลงโยมลงเลยเด้พี่น้อง จะมากินบักอะไรเนาะ คนมันเนาะพอเห็ดมันบานแล้ว ถ้าคนปุ๊บมันจะหมุนปุยเลย ตอนนี้เห็ดเขาก็โยบแล้วเนาะพี่น้อง เครื่อง
ไปหาทางบ้าน
คิดว่าทางนั้นคิดว่าทางนี้มันเสียวโอ้ทางบ้านก็เขี่ยลิ ใส่พริกลงไปเนาะ หมักพริกกับชูรสชูรส ชูรสชูรส ปรุงเครื่อง นี่ปลาแดก ปลาแดกก็ได้ นอนนะแม่มุม ย่างหวนอยู่ พอน้ำพี่น้อง ปะมันเดือด ผักอีตู มุมหนาวบ่ หนาวเลยเนาะ บ่มีคนได้เพิ่น ไก่มันไข่ แกงเห็ดระโงกเข่า เห็ดเผึ่งเข่า เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดก็ได้ โอเคเนาะพี่น้อง บ้านนี้แกงเห็ดเขาก็ แล้วไปทิบร้อยแล้วก็สิขึ้นไปกินแล้วพี่น้องตอนกินบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเพื่อชมภาพคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีพี่น้องไปกับภาพบรรยากาศ เย็นๆแล้วภาพหมอเฮ็ดนี่แหละเนาะ